ฮัลโหลสวัสดีค่ะทำกับข้าวกันนะคะอู้ยจะเป็น ยกกล่องพี่น้อง น้ำมันบ่ออกค่ะน้ำมันแข็ง อุ้ย เหลือใจหาย บ่งอกกะได้ เอาอย่างล่ะทับพี่ก็อยู่ใส่ละไปมื้อนี้แม่ครัวแม่ครัวเป็นแนวใดเนาะนี่เนาะ บ่สวงบ่ฮะสละสลวยแท้ เนี่ยค่ะอาหารเมื่อวานนี้นะคะต้ม นะคะผักสุกแล้วนะคะ วุ้นเส้นให้เราหน่อย อืม ผัดผัดผัดให้เข้ากันค่ะ เรามักหลายบ่ฮะใส่หลายให้เราแหน่ว่าบ่อิ่ม ผู้ใหญ่กระดอกกระเดียกินหน่อยว่าบ่อิ่มอีกละ อร่อยริชิต แซ่บ เอ้ยเสร็จแล้วค่ะ เนี่ยค่ะผัดวุ้นเส้นที่เหลือค้างเมื่อวานเนี่ยค่ะบื้อ แซ่บจริงจัง นี่ทำน้ำจิ้มหวานนะคะ น้ำจิ้ม อันนี้เป็นอันนี้จากอังกฤษค่ะเนี่ยใช้นี่อร่อยค่ะ ทำง่ายด้วย ใส่เนี่ยแล้วก็เติมน้ำร้อน เติมน้ำร้อนก็ใช้ได้เลยค่ะน้ำจิ้มง่ายๆก็เติมน้ำตาลนิดหน่อย นะคะ นี่ค่ะคนคนคนนะคะน้ำจิ้ม แซ่บค่ะ ค่ะแค่นี้ อร่อย เป็นอันเสร็จพิธีน้ำจิ้มง่ายๆค่ะที่เนี่ย อุปกรณ์หาอันนี้น้ำจิ้มพริกนะคะจะเผ็ดหน่อยอันนี้จะใส่น้ำกระเทียมดองนิดหนึ่งนะคะต้มน้ำกระเทียมดองก่อนนะคะ ต้มน้ำกระเทียมดองก่อนนิดหน่อย นี่น้ำกระเทียมดองนะคะทำน้ำจิ้มเผ็ดค่ะ ก็จะต้มให้เดือดๆหน่อย กระเทียมเม็ดผักชีพริกไทยค่ะสามเกลอใส่ลงไป นิดหน่อยเดือดแบบนี้แล้วก็ปิดไฟได้เลยค่ะ แล้ว นี่ก็ใส่ เนี่ยค่ะ ซอสพริกลงไปนะคะ หนึ่ง สอง สามช้อนก็พอค่ะ เพื่อนฝรั่งเศสกินเผ็ดๆไม่ได้ต้องใส่น้ำร้อนค่ะ พอประมาณ เนี่ยค่ะ นี่อร่อยแล้วค่ะ เติมน้ำตาลเติมอะไรนิดหน่อย